ใช่ฟ้าลิขิตชีวิตของฉัน หยุดอยู่ตรงนั้น ตรงที่ฉันสุขใจ ลูกก็ไม่ใช่ลูกหล่นมาจากฟ้าหรือไร เจ้าคือดอกไม้ กลีบรอแย้มรับรุ่งอรุณ
เมื่อเด็กน้อย เกิดมาท่ามกลางปัญหาที่รายล้อมของครอบครัว ทั้งความยากจน ติดยาเสพติด ติดคุก เด็กน้อยเหล่านี้ ต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก ถูกทอดทิ้ง ถูกทำร้าย เจ็บป่วย อยู่ในภาวะเสี่ยงอันตราย ด้วยพระบารมี พระเมตตา ของสมเด็จองค์อุปถัมภ์ ทำให้มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ได้ช่วยเหลือเด็กที่ยากไร้ ในชุมชนแออัด และยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงรับเป็นประธานกิตติมศักดิ์ ของมูลนิธิ
ก็จะต้องเล่าเรื่องตามเหตุการณ์ไป ก็ อะไรสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนั่น ใช่ไหม ก็ได้เห็นในหนังสือพิมพ์ Bangkok Post มีบทความที่ เล่าถึง มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนี่ ที่ก่อตั้งมาแล้ว สองปีแต่คงจะต้อง ให้มีคนมาช่วยขอความช่วยเหลือนี่ ก็แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วย ก็เลยสนใจมากที่จะมีการช่วยเด็กในสลัมเนี่ยเพราะเด็กโดยทั่วไปก็สนใจอยู่แล้ว แต่นี่เป็นเด็กอิสลามก็ยิ่งสนใจใหญ่ก็จึงให้ โทรศัพท์ไป ถามว่าเป็นยังไง ก็ ก็เลยตกลงรับเป็นองค์ประธรรมของมูลนิธินี่ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
กว่า สามสิบ ปี ที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ได้มุ่งมั่นทำงาน เพื่อให้เด็กได้เริ่มต้นชีวิตที่ดี ได้รับการพัฒนา ทั้งร่างกาย และจิตใจ โดยให้ความช่วยเหลือเด็ก และสร้างจิตสำนึกของพ่อแม่ ด้วยหวังว่า พ่อแม่เหล่านี้ จะเป็นพ่อแม่ที่ดี และยังสร้างพลังร่วม ให้มีกลุ่มอาสาสมัครปกป้องเด็ก ทำงานร่วมกับมูลนิธิ พร้อมทั้ง สร้างอาสาสมัครจิ๋ว ให้เรียนรู้ที่จะปกป้องตนเอง และช่วยดูแลน้องๆในชุมชน เด็กๆปีละกว่า ห้าร้อย คน ได้รับการดูแลจากบ้านเด็กอ่อน ของมูลนิธิ เพื่อให้เด็กน้อยได้รับการพัฒนา ในช่วงวัยสำคัญของชีวิต ที่นี่ จึงเป็นบ้านที่อบอุ่นของเด็กๆ และเป็นโรงเรียนของพ่อแม่ ได้มาเรียนรู้ในเรื่อง การเลี้ยงดูลูก มูลนิธิ ได้ขยายโอกาส ไปยังเด็กๆในพื้นที่ต่างๆ โดยใช้ต้นแบบ จากบ้านเด็กอ่อน เพื่อขยายแนวคิด ถ่ายทอดความรู้ ขับเคลื่อนให้ชุมชน มีบ้านรับเลี้ยงเด็กที่มีคุณภาพ นับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญยิ่ง ต่อการพัฒนาเด็ก ปีละกว่า สามพัน คน ปัจจุบัน มูลนิธิ ได้เปิดศูนย์ฝึกอบรม เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเด็ก และเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดความรู้ เพื่อสร้างจิตสำนึกของครู ผู้รับเลี้ยงเด็ก และขยายเครือข่ายครูดีในใจเด็ก ร่วมกันพัฒนาเด็กที่ยากไร้ ทั้งในชุมชนแออัด และพื้นที่ต่างๆ ให้มากขึ้น จากทุกพลังใจ และความมุ่งมั่นในการทำงาน ทำให้มูลนิธิ ได้รับรางวัลต่างๆ และรางวัลที่สำคัญยิ่ง คือผลการทำงานกว่า สามสิบ ปี ที่ช่วยให้เด็กน้อย ได้มีชีวิตรอด ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ และขยายเครือข่ายการทำงาน เพื่อร่วมกันสร้างสังคม สร้างชาติ ผ่านงานสร้างเด็ก
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมประคองเธอไว้และคอยเป็นแรงพลังให้กัน คอยต่อเติมความฝัน และมอบความรักให้เธอจำใสเข้มแข็งตลอดไปเด็กตัวเล็กๆ